ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมแอดมินตุ้ยนะครับ ช่องสุภาพ Fishing Channel นะครับผม ตอนนี้มาตกปลาคลองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายจะบ่าย 2แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าปลาคลอง พี่ตุ้ยจะเอาได้ไหมนะครับ ก็จะตกให้แอดมินบางคนดูนะครับผม <laughs> มากับโปรเมแล้วก็โปรดอยเขาเข้าไปข้างในแล้ว ผมยังไม่เข้าผมขอเล่นข้างหน้าก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย แล้วครับโดนแล้ว มาแล้ว นะครับผม นี่ครับ เล่นปลายาง เท็กซัส นะครับ โอ้เดินไปไกลชิบหาย กูไม่ได้อะไรมาใส่เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรมาใส่ครับ ได้แล้วโอเค นี่ครับตัวที่สอง พวกโปเข้าไปข้างในเราอยู่ข้างนอกแล้วก็นะ นี่ผมยังต้นของเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลย โปเข้าไปข้างในกันนะ เราสองตัวมาแล้วนะเราเก่ง <laughs> คุยที่ผายเลย โอเค ครับผม โอ้ยให้สวย ให้สวย ให้สวย มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวไม่ได้แดกสัก บูทะลุเลยโอเค เห็นข้างหน้าไหมครับเนี่ย จะตียังไงมันอยู่ข้างในเนี่ย เอ้า ติดนี่เลยโธ่ เวรกรรม จะรอซะ <laughs> เจ็ดเป็ด เอาใหม่ นี่ฮะมันอยู่ข้างในเนี่ย เดินช้าๆครับผม คือตอนนี้น้ำมันน้อยนะเผลอๆมันเรามากินกลางคลองก็มีเนี่ยขึ้นอยู่ ก่อนเดี๋ยวก่อน เก็บตรงนี้ก่อน เนี่ยเห็นหลอดไหมสวยๆเลย คือเราต้องเลือก เราต้องดูหมายนะ ต้องดูหมายให้เป็นกันน่ะ ว่าหมายแบบเนี้ยควรจะใช้ เหยื่ออะไรนะครับ บางทีก็ กบยางมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ ที่กบยางมันไม่ได้สมุดกัดแล้วกูก็ทำไมไม่ส่งเนี่ยตุ้ย หาย ยิ้มกัน ดีกบยางก็ไม่ได้สมุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกดูว่า ใช้มันถูกนะครับ ใช้มันถูกงาน นะครับ ให้ดอยมันตีสายดอยมันเล็กกว่า สายดอยมันไปได้ถึงว่า นี่ เฮ้ย นี่มึงยัดถึงมะ เห็นมันขึ้นกูยัดไม่ถึง นั่นน่ะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยัดดิยัดดิ ให้ดอยยัด กูจะขาดอีกไหมเนี่ย โคตรเสี่ยงเลยตรงนี้ ปั๊บ แล้วแม่งเป็นคานทั้งนั้นเลยเนี่ย เสียงชิบหาย แต่เอาวะ นั่นไง เดี๋ยวก็ขาดอีกกับกูเนี่ย เบ็ดโผล่แล้ว เนี่ยตัวเป็นโล ปลาโล อย่าหลุดนะลูก เอ้ย เจ๊แค่ ได้ ใส่โลครับท่านปลาคอง ฮะ เท็กซัสปลายาง โอเค ตรงนี้สวยนะ แล้วจะมาหาที่กับรถนั่นเนี่ย ขอเตาะหน่อยแล้วกัน หามุมดีๆ โอ้โหกูจะเสียซะแล้ว อ้าวมีตัวด้วยเว้ย มีตัวเมื่อกี้มันมีตัวอยู่ โอ้ย มันต้องเหวี่ยงให้ขึ้นเหมือนกบยางอ่ะ แล้วลากลงน้ำ กูลงอย่างสวย ไม่กัด ชิบหาย <coughs> หนึ่งกัดแล้ว นี่นะจ๊ะเต็มแก้ม <laughs> วันของกู
มีของ
เอาไหมหรือว่าจะปล่อยดี ปล่อยนะ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยนะครับตัวมันเล็กนะ ให้มันไปเติบโตก่อนนะ ข้อแก้มปล่อยได้ไป โอเคหาต่อ ดอยมันรอดแล้ว ดอยมันรอดแล้ว โอ้ชูแต่ไก่มันรอดแล้วมันรอดเว้ยเอาจนได้เว้ย หาต่อ นี่ครับผมได้อีกตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวมันเล็กนะเราไม่เอาเราตัวใหญ่ๆนะครับ นี่เราหาตัวใหญ่ไป นะครับ ไปกลับบ้านไป หาต่อ ครับก็ จบแล้วครับปลาช่อนคลองช่วงบ่ายนะครับผม ก็ได้การเละละเละเปื่อยนะครับ ไปเลย
น้ำ มันขึ้นไปหน่อยน้ำไม่ขึ้นน้องไผ่สนุก
เอานะ โอเคโอเค พอเข้าใจว่าใช่ ก็ตามคลิปเลยนะครับไม่อยากพูดว่าใครได้เยอะนะครับ
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ เดี๋ยววันหลังจะไม่กล้าไปด้วยกันไงก็กลัว
วันหลังเราก็ไม่ไปกับมันนะครับผมมันเชือดกูแน่ โอเคครับ
เดี๋ยวพาไป
ฝากกดติดตาม
สี่
ด้วยนะครับผมกับช่องเสือฟัด Fishing Channel ครับทริปหน้าไปไหนเดี๋ยวเจอกันครับผม
ตอนสี่ เมื่อวานเราไปกดมาเต็ม